สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม เบียร์ ทู เจ บี แล้วนะครับ เราจะมารีวิวกันที่ตัว Figure-rise Standard นะครับ ซึ่งเป็นตัว Amplify ของตัว WarGreymon นั่นเองนะครับ ก็ตัว Amplify ผมได้อธิบายไปแล้วเบื้องต้นในคลิปของ Dukemon นะครับ ถ้าสมมติว่าใครไม่ได้มีความรู้พื้นฐานของตรงนี้ก็สามารถจะไปดูตัวนั้นได้ คราวนี้ตัวนี้ก็เหมือนตัว Dukemon เช่นกันครับ เป็นตัว Special Coating อ่า เป็นตัว P Bandai นะครับ ซึ่งสีของตัวหุ่นตัวเนี้ย ก็จะเป็นเหมือนกันครับ ก็คือ ตัว base หุ่นน่ะมันจะเป็นสีทอง อ่า คราวนี้ ความแตกต่างตัวนี้น่าจะเห็นชัดเจนมากกว่าตัวดูมอนค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่า ตัวแผงกับตัวคู่มือมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูตัวหุ่นกันว่าตัวหุ่นต่อมาสีมันจะเป็นแบบไหนนะครับ อ่า ครับผม ก่อนอื่นก็มาดูกันที่คู่มือกันก่อนนะครับ คู่มือ อ่า ของตัว WarGreymon ตัว Amplify นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คิดว่าคู่มือก็คงเหมือนกับตัว Amplify ตัวปกติครับ เพราะว่าตัว Special Coating ก็ที่เคยบอกไปก็คือ ก็มันก็มีแค่เปลี่ยนแค่สีแหละ น่าจะมีประมาณนี้ ส่วนหน้าอื่นก็เป็นรายละเอียดการต่อนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าที่ผมลองต่อดูต่อไม่ยาก ต่อค่อนข้างง่ายกว่าตัว Dukemon ค่อนข้างเยอะอยู่ คราวนี้เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวแผงกันนั่งนะครับ ว่าตัวแผงเฉดสีของตัวแผงมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัว base สีของตัวหุ่นนะครับ อ่า หลักๆแล้วครับ ตัวหุ่นน่ะ base สีมันจะเป็นสีส้ม ตัว body ของตัว WarGreymon แล้วกัน base หุ่นมันจะเป็น base ตัว body มันจะเป็นสีส้ม แล้วก็อ่ามันจะมีชิ้นส่วนที่เป็นแบบว่าสีแดง อ่า แต่ว่าอันนี้ก็จะทำออกแนวๆคล้ายๆ metallic นิดนึงเหมือนกัน จะเป็นส่วนของผมแล้วก็ส่วนของแซมแซมบ้างครับ อ่า เป็นเหมือนเกาะตรงขาอะไรแบบนี้ มีบ้างบางส่วน ตัวอกตัวส่วนที่เป็นอาวุธอะไรพวกนี้ตัวเกาะครับ ก็จะเป็นสีทองสลับกับสีเงิน ซึ่งสีทองสีเงินตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างสวย แล้วก็จะมีแพ็คใสที่เป็นสีน้ำเงิน อ่า เป็นสีฟ้าแล้วกัน สีฟ้ากากเพชรนะครับ ซึ่งตัวอันนี้เอาไว้ใช้กับตัวเรียกว่าเป็นปีกได้ไหม อ่า ผมขอตีต่างว่ามันเป็นปีกไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร เพราะว่ามันเอามาทำได้เป็นลูกเล่นได้หลายอย่าง สำหรับตัวแผงก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวหุ่นกันเลยนะครับ ว่าตัวหุ่นมันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ หลังจากต่อมาเสร็จแล้วตัวหุ่นมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคย character ของตัวดิจิมอนตัว WarGreymon ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเหมือนกับแบบว่าเรือธงของลายดิจิมอนเหมือนกัน เพราะว่าหลายคนดูก็น่าจะชอบตัวนี้หลักๆแหละ อย่างผมเนี้ยดูมาตั้งแต่เด็กก็ชอบตัว WarGreymon มาตลอดเหมือนกัน แต่ว่าอ่ะตัวนี้มันก็จะแตกต่างจากตัวดีไซน์ดั้งเดิมนิดนึง ก็คือมันเป็นการ redesign มาแหละ เป็นตัว Amplify มา อ่า แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครชอบดีไซน์ดั้งเดิมแบบมากกว่าก็สามารถซื้อได้นะครับ เพราะว่าตัว Bandai เขาทำออกมาทั้งสองแบบเลย แล้วก็ตัวนี้มันจะพิเศษนิดนึง ถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะ มันจะมีทำเป็น Black WarGreymon ด้วย เออ เป็น เป็นร่างดำอ่ะ อ่า แต่ว่าอันนั้นจะไม่ใช่ตัวของพระเอกมั้ง มันจะเป็นตัวของตัวอื่นที่มันโผล่มาตอนหลัง เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นจุดขยับกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าตัว WarGreymon นะมันมีลูกเล่นอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวก่อนอื่นผมอาจจะขอ เอาตัวปีกออกมาก่อนแล้วกัน โอเค ตัวปีกนะครับ อ่ะนี่ มันจะเป็นคู่อย่างนี้ ซึ่งมันจะเป็นเดือยต่อครับนี่อย่างนี้ เป็นเดือยที่เอาไว้เสียบเลย อ่ะประมาณนี้ ซึ่ง ลูกเล่นมันก็เปิดออกมาได้ครับ อ่ะเปิดออกมาได้สุดเลย ก็แล้วแต่ใครจะกางเท่าไหร่ อืม สำหรับโทนสีก็สำหรับผมผมค่อนข้างชอบเลยตัวนี้ เพราะว่าสีทองก็ทำออกมาได้เงางามอยู่แต่ว่าถึงจะไม่ใช่สีเป็นแบบ มันจะไม่ใช่สีแบบโครเมียมแบบที่ อย่างในช่องเราที่ลงกันมาก็น่าจะมีตัว เอส ดี ดับเบิลยู ตัวหนึ่งที่อันนั้นเป็นโครเมียมแบบโครเมียมเลยครับ ถ้าเป็นของ Bandai ก็ที่ช่องเราลงก็จะเป็นตัว Metal Robot ที่เป็นตัวอากาซึกิที่เพิ่งลงไปเมื่อไม่นานนี้ อันนั้นน่าจะเป็นโครเมียมแบบเงาวิบวับเลย แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นสำหรับผมอะมันเงาอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาด พวก อ่าที่อธิที่ที่กล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ตัวโล่ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวโล่อะ มันจะเอามาต่ออะไรแบบนี้โชว์ที่มือได้เลยไหมเอามาถือที่มืออะไรแบบนี้ได้อยู่ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ คราวนี้มาดูที่ตัวหุ่นของ WarGreymon กันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ ตัว base หุ่นนะครับ ตัวสีของตัว body อ่ะของตัว WarGreymon จริงๆอ่ะ มันจะเป็นสีส้ม ถ้าเราเห็นอยู่ข้างในตัวเกราะมันนะครับ มันจะเป็นสีส้มเลยปกติ แล้วก็ ถ้าอย่างตัวเนี้ยพอเกราะมันทำเป็นตัว Special Coating อ่ะ หลักๆเขาจะเปลี่ยนแค่สีเกราะแหละ ก็คือสีเกราะมันจะเป็นสีเงินเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นเงินที่ค่อนข้างแวววับอยู่นิดนึง แล้วก็สีทองเหมือนกัน อืม ก็ ทำออกมาเป็นประมาณนี้ แล้วก็ชิ้นส่วนด้านในครับ ชิ้นส่วนบางส่วนที่มันดูจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับเกราะภายนอกขนาดนั้นน่ะ เขาจะทำเป็นเหมือน อ่า เป็นสีดำปกติไป โอเค อันนี้ด้านหน้า ส่วนนี้เป็นด้านหลังนะครับ อืม พอถอดปีกออกมันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม สำหรับตัวนี้ผม น่าจะใช้สติกเกอร์ติดหมดเลยนะครับ ก็คือ มันจะมีอ่าอย่างตรงเนี้ย ถ้าเราไม่สังเกตมันก็จะไม่ได้รู้ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นสติกเกอร์นะครับ ที่ดำๆตรงเขาตรงนี้ ตรงตา ตรงตาของมัน เนี่ย ตรงสีแดงๆนี้ก็ด้วย อ่า อะไรประมาณนี้ มันจะทำเป็นสีสี ก็คือเราก็ติดสติกเกอร์ไปบางจุด อ่า ตรงนี้ก็ด้วย เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ อะไรประมาณนี้ สติกเกอร์มีไม่เยอะครับ ชิ้นส่วนก็ต่อได้ง่ายครับ เพราะว่าชิ้นส่วนมันชิ้นส่วนใหญ่ ตัวมันค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนิดนึง คราวนี้พอชิ้นส่วน part มันใหญ่เวลาต่อ มันก็ต่อลงล็อกได้ง่าย คือตัวนี้เป็นตัวที่ต่อง่ายสำหรับผมแนะนำว่า เด็กๆทั่วไปก็ต่อได้นะครับ แบบเออมาหัดต่อตัวแรกเลยแบบนี้ ตัวนี้ผมก็ว่าโอเคอยู่นะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องซื้อตัวไอ้นี้ก็ได้นะครับ ซื้อตัวธรรมดาอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่อันนี้ผมทำมาให้ดูเพราะว่า จะได้เอาไว้เปรียบเทียบ สมมุติว่าใครอยากเก็บเงี้ย เออ แล้วไม่อยากทำสีก็สามารถซื้อเป็นแบบนี้มาได้ คราวนี้มาดูที่จุดขยับกันบ้าง จุดขยับนะครับ ตัวหัวหมุนซ้ายขวาได้นิดหน่อย เพราะว่ามันจะถูกล็อกคอไว้อยู่ อ่า มันจะหมุนตรงหัว ตรงแกนเนี่ย มันไม่ได้หมุนทั้งคอนะครับ มันหมุนแค่หัวเลย คราวนี้ก็กระดกหน้าหลังได้ประมาณนี้ นะ ซ้ายขวาได้ประมาณนี้แหละ ไม่เยอะมาก ตัวแขน ควงได้รอบครับ ส่วนตัวแขนตัวนี้จริงๆมันก็ทำเป็นจอยข้างในแยกมา อ่านี่ อย่างนี้ดูข้างหลังจะชัดเจน เขาจะทำเป็นจอยมาให้เลยว่าตรงไหล่ข้างในครับ ตรงที่ติดกับอกอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ งัดไปหน้าไปหลังได้อยู่ อ่ะ งัดไปข้างหน้าได้ อ่ะ มานี่ แล้วก็ตรงไหล่จริงๆ มันจะหมุนขึ้นลงได้ ค่อนข้างฟรีนิดนึง อ่ะ อันนี้ก็จะขยับมาได้ประมาณนี้ ตรงข้อศอก อ่า ตรงนี้หมุนได้ จริงๆหมุน หมุนได้รอบเลย เพราะว่าตรง ตรง ตรงนี้นะครับ ตรงเดือยตรงไหล่ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นแค่เดือยที่เอาไว้เสียบกันเฉยๆ มันก็เลยหมุนได้รอบ แล้วก็ตรงข้อศอกงอขึ้นได้ประมาณนี้ ข้อศอกงอเล่นได้ประมาณนี้ ส่วนตัวมือไอตัวเล็บอันเนี้ยถอดได้นะครับ ก็ถอดออกมาได้ สำหรับแบบเออจะเดี๋ยวมาทำเป็นลูกเล่นกับโล่อะไรแบบนี้ครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับตัวไหล่ ตัวเอว ตัวเอว ตัวเอวก็เป็นจอยครับ จริงๆหมุนได้รอบเลยแหละ เพราะว่า มันเป็นแค่จอยเสียบเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรขัดด้วย ก็เลยหมุนได้ค่อนข้างฟรี แล้วก็ตรงกระโปรงด้านข้างก็จะเปิดขึ้นมาได้นิดนึง ส่วนตัวขา เขาทำมาเป็นจอยแบบ อ่ะ หลุดไปแล้ว ตัวขาฟรีมากๆเหมือนกัน เพราะว่า เป็นจอยเสียบธรรมดาเลย ของผมค่อนข้างหลวมด้วยจริงๆแล้ว ก็ ประมาณนี้ เตะข้างหลัง สุด จริงๆมันสุดกู่เลยแหละ ข้างหน้าก็สุดเหมือนกัน ด้านข้างก็สุด ก็คือตัวนี้ทำออกมาได้ฟรีมากๆ แล้วผมผมชอบนะครับ แต่ว่าอาจจะขอให้มันแน่นกว่านี้สักหน่อยหนึ่งแหละ เพราะเป็นแบบนี้มันก็ยากนิดหนึ่ง อันนี้มาดูตรงเข่า ตรงเข่า ถอดออกมาแล้ว ตรงเข่างอได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ไปข้างหน้าได้ ไปข้างหน้ามันจะติดไอ้ตัวนี้ ตัวเกาะ เกาะแผงข้างหน้าเข่าครับ มันก็เลยไปได้เท่านี้ ส่วนตัวเท้า ก็ขยับได้ดุกดิกนิดนึง สำหรับแบบ เอ่อ รองรับ อ่า การตั้งตัวหุ่น ประมาณนี้ WarGreymon โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู part การสรุปกันนะครับว่าสรุปแล้วตัวนี้มีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างนะครับ เราก็มาอยู่ในช่วงของการสรุปกันนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับข้อดีตัวนี้นะครับ สวยเท่ประมาณนี้ดีไซน์ของตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างอ่าโอเคเลยครับ ผมค่อนข้างชอบมากๆเลย เพราะว่าพอมัน redesign ออกมาแล้วทำออกมาได้มีลูกเล่นมีอะไรเพิ่มมากขึ้นเงี้ย มันก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่ดีมากๆก็คือตัวสีตัวสีของตัวเนี้ยอ่าผมชอบทั้งหมดเลยของทั้งตัวหุ่นเลยที่ทำมา ก็จะพูดว่าสมกับเป็นสี Special Coating ของมันเลยก็ได้ ตัว body มันก็ค่อนข้างใหญ่อ่าแต่ละ part อะไรแบบนี้มันก็ชิ้นส่วนใหญ่ ต่อค่อนข้างง่าย ผมใช้เวลาต่อตัวนี้ไม่นานเลยประมาณสามชั่วโมงอะไรประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องมีการทำสีไม่ต้องทำอะไรใหม่ ก็คือตัวดิบๆประมาณนี้โอเคเลยสำหรับข้อดีน่าจะประมาณนี้ ส่วนข้อเสียข้อเสียสำหรับผมมีเรื่องเดียวก็คือเดือยที่อยู่ตรงหลังนะครับ มันแข็งใส่ไปแล้วมันจะแน่นมากๆ อันนี้ผมแนะนำว่าเดือยที่อยู่ตรงหลังที่ต่อกับปีกกับตัวหุ่นนะครับ ผมแนะนำว่าทาวาสลีนไปแล้วก็ไม่ต้องกดไปเยอะมากครับ เอาแค่แบบว่าพอให้มันอยู่ก็พอ เวลาเอาออกเอาออกยากมาก ผมเสียเวลานานอยู่เหมือนกันกว่าจะเอาออกได้ อันนี้ก็เป็นข้ออ่าเสนอแนะอันนึงแล้วกันสำหรับใครที่ต่อตัวนี้นะครับ บางจุดขยับบางจุดอ่ะอ่ามันอาจจะยังหลวมๆอยู่ อย่างของผมมาตัวขาค่อนข้างหลวมนิดนึงของขาข้างขวาครับอ่าแต่ว่าส่วนอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ โดยรวมแล้วก็ออกมาโอเค ก็สำหรับผมผมก็แนะนำว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ต่อง่ายเหมาะกับคนที่ไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นด้วย ก็ต่อตัวนี้ก็น่าจะต่อสนุกอยู่นะครับ เพราะว่าพอ part มันชิ้นส่วนใหญ่เขาทำอ่า detail อะไรของแต่ละ part มาค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว ก็เอามาต่อแล้วก็อ่าเสียเวลาก็ไม่นานต่อไม่ยาก แล้วก็ตัวดีไซน์ออกมาพอต่อเสร็จแล้วก็ออกมาค่อนข้างดูดีด้วยแล้วผมผมก็แนะนำนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเป็นตัว Amplify ไอตัว Special Coating อ่ะมันก็จะแพงกว่าเดิมค่อนข้างอีกระดับหนึ่งแหละ ก็อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนว่าแต่ละคนนะแบบเออสนใจตัวอ่า Special Coating แบบนี้ไหมหรือว่าซื้อไปทำสีเองจริง ๆ มันก็มีคนที่ทำสีเองไว้ด้วยนะครับ เขาทำเป็นสี metallic อะไรแบบนี้มาเลยสีเป็นแบบสีทองโครเมียมเงินโครเมียมแบบวอลแวบมาเลยอันนั้นก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน หรือว่าใครชอบสีแบบดั้งเดิมที่เป็นตัวสี normal อะครับที่ออกมา อันนั้นก็ดูดีไปอีกแบบอ่าอันนี้ก็แล้วแต่คน ส่วนใครชอบสีดำก็จะมีตัว Black WarGreymon อ่าแล้วก็จะมีตัวที่ไม่ใช่ตัว Amplify ที่เป็นตัว normal ของตัวที่อ่าเอาดีไซน์จากการ์ตูนมาเลยอันนั้นก็จะมีเหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ทั้งหมดน่าจะมีประมาณนี้ ก็ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าใครชื่นชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็ลากันไว้เท่านี้ขอบคุณมากเลยครับ